สวัสดีจ้า พี่น้องปองไปแนนซี่จ้วดจ้าดมาละค่ะแนนซี่จ้วดจ้าดมากับเมนูซั่วข้าวปุ้นใส่ผักกระถินใส่หมักถั่วตำไปมันซั่วดอกตำตำข้าวปุ้นค่ะ กินกับผักกระถินแซ่บๆพี่น้อง อันแนนซี่จ้วดจ้าดได้เมนูนี้มาใส่อันนั้นนำใส่อีปูดองนำจ้าพี่น้อง มาเด้อจ้า มันมีอืมตำแบบมีหมักแตงมีหยังโอ้ใส่กันแบบแซ่บพี่น้องแบบอากาศร้อนๆเนาะก็เลยแบบมากินร้อนๆพี่น้องแบบ เมนูแบบนั้นใส่กันเลยค่ะเบิ่งเลยพี่น้องอืมก็จะแซ่บคักเบิ่งสีสันน่ารับประทานจ้ะพี่น้อง มากินฉลองยอดเงินเข้าค่ะ เงินเข้าเงินเข้ากินว่าสั่นน้ำหนักขึ้นน้ำหนักขึ้นเงินก็ขึ้นบ่หลายดอกค่ะ ยอดเงินเข้าแล้วค่ะ พี่น้องดีใจหลายกับฉลองยอดสองหมื่นซับพี่น้องติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เด้อค่ะเด้อมาค่ะอืมอันขออนุญาตเด้อค่ะบ่ใส่ดอกบวง อืมใส่ส้อมใส่ใส่ส้อมก็บ่ใส่ค่ะ ขออนุญาตใส่อันมือเด้อพี่น้อง
มามามาอีหลามานมนี่มาแล้วบ่
ตักผัก
มาแล้วบ่ฮือว้ายมาแล้วบ่บัดอู้
อืมเส้นข้าวปุ้นนี่ก็เหนียวนุ่มข้าวปุ้นนี่ว่าในทางคุณข้าวปุ้นบ่ได้ค่ะ
โอ้ยแน่มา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 หวีนี่ไว้
คุณข้าวปุ้นสมชื่อ
เอาหวีมาสิหวีนี่มายังมามาเร็วไว้
หอมกระส่าย
มา
มากระชิ้น
เร็วเร็วนี่ยังอยู่หันมาลงเทื่อพี่
กระเทิน อีปูดอง
มา มา
หาในมากระทินกัน อืม หวานเปียก
มา โอ้มา
หอม น้ำกระซ้อย อากาศร้อน มันอีปู
โอ้ย โอ้ย โอ้ยมึงยังปักแม่น ยังปัก เดี๋ยว เดี๋ยว
ผักกระถิน
วาย วาย เดี๋ยว
ก็หมกถั่ว
วายโอ้ยโอ้ย ไหน นี่สับเลย นี่สับเลย นี่สับ นี่สับ
กระซ้อย
มากิน
อืม
หยุด
เผ็ดจั่วจ้าฮะ
หยุด
มาเด้อพี่น้องเด้อ
อืม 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 โบมา เห็นป่ะ
มักถั่ว
เอ๊ะ
น้ำนี่แพง
โบโบ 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 โบสิ ฮอน โบเอื้อ ฮอน โอ้ โอ้โอ้ย
อืม เอามา
กิน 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 กินที่ไหน อะไร
คนมันเข้ากัน
ใส่ระบุ ไม่ใส่เลย โบโบไม่ใส่เลยโบโบ โบโบ
อืม
โบโบ
หอม หอมกับไส้
โบโบ โบโบ โบโบ
กันหินกระเทือนเด้อ
โบโบ
มันก็เอา อืม อีปูดอกก็หอมหอม
ใส่ แก่ตาลูก
มันมันพี่น้อง
โอ้ หัวไหลขา ตกว่า
ปูดอง
หน่อย
อืม
แห้ง ลูกแดง แห้งไหลปั๊ม
อืม แล้วเผ็ดจังเหือ
น้ำ
แบบจวดพี่น้อง
ลูกสาลี จบละตี ไว้นอกทง